สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องลุงมวลหนวดหงอกของเรามื้อนี้สีมา พามาตามติด การเลี้ยงหยังจ้ะ
จิเจโรย
ไส้เดือน โอ้คือตัวใหญ่แท้วะ
ไอ้เพ่งไอ้เพ่ง
ก็คือ
พันนี่
ยังไงครับผมขั้นตอนวิธีการเลี้ยงไส้เดือนของเรา
ก็เอาขี้งัวมาแช่น้ำก่อน แช่น้ำสักอาทิตย์2 อาทิตย์ เสร็จแล้ว ก็เอามา ขี้งัวตักแยกออกมา
แยก
แยก
มีดินมีอะไรไหมครับ
ตอนนี้ยัง
คือใส่แต่ขี้วัวอย่างเดียว
ขี้วัวอย่างเดียว ขี้งัวอย่างเดียว แล้วก็เอาพันธุ์พื้นบ้านแล้วนี่แหละ
ใส่ ขี้กระเดือนเนี่ยมาแต่ใส่พอ
ขี้กระเดือนกูอยู่โรงงานนี่แหละ
ขางโรงงานเฮา
อยู่ตรงกอไผ่นี่ ตัวนี้นี่แหละเขาเรียกพันธุ์นี่พันธุ์ไอ้เพ่งเขาว่า
พันธุ์อะไรนะครับ
ไอ้เพ่ง
พันธุ์ไอ้เพ่ง ก็คือ
คือขี้เดียนงวกบ้านเฮา
ขี้กระเดือนงวกบ้านเฮา
ตัวมันสะดิ่งสะดิ่งสะดิ่ง
ระยะเวลาการ ให้ผลผลิตหรือแบบใดมันมีระยะเวลาเป็นเดือน
เป็นเดือนเป็นเดือนครับ กระทาเพิ่นออกแม่แพ้ลูกพุ่นละ นี่ก็มีเศษผักกันกินน้ำ
โยนลงไป ใส่กับขี้งัวอย่างเดียว
แม่น
แล้วก็คือวิธีการก็คือ นี่เลยแม่นบ่ครับ
ใส่ไว้อันนี้แบบพื้นบ้าน
แบบพื้นบ้าน
ต้องลงทุนอย่างไร
ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายครับ จ่าป๋องวันนี้ก็คือ
ขันน้ำมันแห้งเขาก็ขัน
เติม
มันแห้งก็เอาหดน้ำจักหน้อยบ่ต้องใส่หลาย
เช้าเย็น
บ่เย็นละถาเบิ่งมันแห้งๆดินมันแห้งเขาก็จังอันนี้ เขาจังใส่ เรียนพื้นบ้านเท่านี้แหละ
ไส้เดือนขี้กระเดือนบ้านฟังภาษาอีสานครับขี้กระเดือนขี้กระโลยแต่ภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าไส้เดือน
ไปใส่เบิดพุ่นเฮ้ยอยู่ข้างล่างสิ
เอากระสอบอะไรจักตัวจ่าดับ
เลี้ยงไว้พอให้มันเป็นแพร่กัดขี้กระเดือนนี่มันเป็นไอ้ ตัวผู้ตัวแม่พันธุ์เดียวกันเนาะ เพศเดียวกัน ก็ใช้ สอบละ2 ตัวก่อน
สอบละ2 ตัวก่อนครับพี่น้อง
เดือนก็เมื่อเบิ่งว่ามันออกแม่แพร่ลูกหลายปานใด
คือประโยชน์ที่ได้รับก็คือบำรุงดินแม่นบ่ให้ออกซิเจนที่ดินกับดิน
ก็ได้ ขี้ไส้เดือนเป็นปุ๋ยที่ดี
ปุ๋ย
ขี้ไส้เดือนยามมันกินแล้วมันขี้ขึ้นมา เป็นฝอยเป็นก้อนน้อยๆนี่ เอาไปใส่ผัก ใส่ต้นไม้
ใส่ต้นไม้
ปุ๋ยยังดีขี้มันเหี่ยวมันมื้อนี้ เอาขี้งัวแห้งนี่แหละแช่น้ำไว้ให้มันนั่น เห็นปะ
อืม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่พันธุ์ในเพ่ง
โอ้
พันธุ์ในเพ่ง ตัวใหญ่ นี่แหละถ้าเบิ่งอีกเดือน2 เดือนก็สิฮู้ว่า มันจะออกแม่แพ้ลูกหลายปานใด
ก็ ฝากคือคลิปต่อไปก็จะมาดูว่ามัน ออกลูกออกเต้า หลายปานไหนพี่น้อง
เดี๋ยวใส่ก่อนเด้อ
นี่ครับผม ตามติดชีวิตการเลี้ยงขี้กะโลย โอ้ย ไส้เดือน นี่ครับผม มีหลายรูปแบบ คือโครงการวนเกษตรของเฮาก็สิมีหลากหลายวิธีการทำเพื่อนำไปปรับปรุงใช้ที่บ้านเกิดเมืองนอน ถิ่นอุทุมพร แดนดอกลำดวน อู้ ไปเรื่อยเปื่อยกูเลย <laughs> ประธานใหญ่ของเรานั่งอยู่วันนี้ไม่ได้ทำอะไร นั่งทำอะไรบ้างพี่เล่ตอนเช้า ดู โอ้ ได้
เงี้ยที่อย่างว่า ถามว่าภูมิใจบ่ที่มีผัวแบบนี้
<laughs> มันออกคลิปฮะ
ผู้ฟังว่าบัวเนี่ยยังภูมิใจอยู่ดิ
ก็ฝาก เดี๋ยว
ภูมิใจไหม
มันออกคลิป
ที่มีผัวแบบนี้
โอ้ สิลงยูทูบ
ผมบ้าบัว
โอเค ก็ฝากคลิปดีมีประโยชน์ครับผม เป็นคลิปที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรเพื่อนำไปปรับปรุงใช้ที่บ้านเกิดเมืองนอนของเรา ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม ขอบพระคุณครับ